อื้อหือ
ไปลุย
โอ้โห
แก้ข่าว เด็ดเด็ด
ไอ
โชว์ก้อยขมคำหนึ่ง อันนี้มีแต่ดิบๆ ไป เจอกันคลิปหน้า
กินก่อนกินก่อน กินก่อนจ้ะ
ไปครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยอย่าลืมนะครับไม่สนับสนุนการดื่มเหล้านะครับเมาไม่ขับ การถ่ายคลิปนี้เป็นการถ่ายเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดี <laughs>